ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆนะ ก็วันนี้นะครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ก็คือคอมเครื่องใหม่ของผมเองครับก็ จะเอามาใช้ในงานตัดต่อนะครับเล่นเกมเล็กๆน้อยๆเนาะดูหนังฟังเพลงนะครับก็ ถ้าสมมติว่าไม่รวมการ์ดจอนะครับเครื่องนี้ก็จะประมาณอ่า หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นอืม ก็แบบคุ้มมากๆเลยสเปคก็จะประมาณนี้นะครับ CPU Xeon นะครับ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread ครับโอ้โหสุดยอดเลยนะก็ core เยอะใครชอบ core เยอะนี่ทำงานตัดต่อนะครับเคลียร์ error นะสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็มากับ ชุดน้ำนะครับ สำหรับ CPU แล้วแบบเงียบๆเย็นๆเลยอ่าแล้วก็เป็นเมนบอร์ดใหม่นะครับตัวนี้นะ ก็จะเป็นแบบผสมผสานนะอะไหล่มือหนึ่งกับอะไหล่มือสองนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ราคาไม่แรงครับแล้วก็สำหรับ ฮาร์ดดิสก์นะครับจะเป็น SSD M.two นะเพื่อนๆนะก็ มีความแบบเร็วมากนะเร็วกว่าพวก ฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะเพื่อนๆนะอืมเป็น M.two เลย แล้วก็มาพร้อมกับ RAM ECC นะครับสิบหกกิกนะอืมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสเปคนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในนะว่า ให้อะไรมาบ้างนะสำหรับอ่าคอม หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองอืม เออก็ประมาณนี้นะครับไม่รวมการ์ดจอนะแต่ว่าผมมาสั่งการ์ดจอมานะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่สมมติว่าใคร on board นะครับไม่เอาไม่เอาการ์ดจอนะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะสำหรับ Xeon นะครับ CPU Xeon แล้วก็เป็นแบบ CPU เรือธงเหมือนกันนะ ก็สั่งของมานะก็ควรที่จะถ่ายวีดีโอไว้ด้วยนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับแถมอะไรมาบ้างนะครับ สั่งมาจากแอปแอปหนึ่งนะครับราคาไม่แพงเพื่อนเป็นคอมประกอบนะครับจาก อะไหล่มือหนึ่งกับอะไหล่มือสองเนาะ ก็จะได้พวก ฮาร์ดดิสก์ใหม่นะอืมเมนบอร์ดใหม่ supply ใหม่ เคสใหม่เออสามารถเลือกเคสได้เยอะมากเลย ก็ใครที่ชอบ เคสตัวไหนก็สามารถเลือกได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ร้านพี่เขาก็โอเคเลยบริการดี Xeon นะครับตัวนี้เนาะสิบสอง core ยี่สิบสี่ thread นะครับก็ ใครที่เป็นสายตัดต่อนะปล่อยบอทนะหลายๆจอนะโอ้ยแนะนำเลย นี่ คอมตัวนี้ หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นนะเพื่อนนะใครที่สนใจนะ packing มาโอเคอยู่นะ แล้วก็มีอ่า จดหมายถึงเราด้วยนะ ก็ขอบคุณเราเนาะแล้วก็เขาก็บอกว่า มีเงื่อนไขการประกันนะครับ แล้วก็ เวลาเปิดกล่องก็ ถ่ายวีดีโอไว้ด้วยนะการความเสียหายเนาะอืมเป็นหลักฐานนะครับอะไรแบบนี้เนาะ ว่าไม่ได้เกิดจากร้านเขาเกิดจากการขนส่งไม่ได้เกิดจากเราอะไรแบบนี้เนาะอืมก็ถ่ายไว้ด้วยนะครับ เป็นประโยชน์มากๆนะเวลามีอะไรขึ้นมานะ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านในกัน อันนี้เป็นเคสซึนามินะครับมาก่อนฮิตมากๆนะเป็นเวอร์ชันแรก ก็ จะแบบทรงแบบ Transformer Transformer ไงเพื่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ เดี๋ยวขอ จัดระเบียบกันนะเพื่อนนะอืม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ่ามาแล้วนะครับคอมตัวใหม่ของผมนะเพื่อนนะโอ้โห โคตรเท่เพื่อนบอกเลยโคตรเท่ เขา packing มาแบบอย่างดีนะ โอ้ข้างในเป็นแบบไอ้นี่เลยอะอัด กันกระแทกมาแบบเยอะมากอืมดูด้านหน้าไงเพื่อนๆนี่ โอเคเลย พัดลมก็จะมีอ่าพวกไฟเนาะเพื่อความสวยงามนะครับก็ผมก็เลือกเป็น ซึนามินะครับเวอร์ชันแรกสีขาวนะครับตัวนี้ก็ขายอยู่ในเน็ตประมาณ เกือบ สองพัน นะ ก็ต้องเพิ่มตังค์นะสำหรับเคสสวยๆเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอไปต่อเนาะแล้วเดี๋ยวมา test กันนะว่าอ่า เซตประมาณหนึ่งหมื่นนี่เล่นอะไรได้บ้างนะก็มาพร้อมกับแรมอ่าสามสิบสองกิกเลยนะสำหรับตัวนี้นะสั่งแบบแรมเพิ่มมาอีกนะอืม เป็นแรมแบบ อี ซี ซี นะครับก็ เคลียร์ error ได้ดีมากนะสำหรับใครที่ชอบเปิดคอมนานๆนะเล่นเกมแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะปล่อยบอทอะไรแบบนี้นะแบบเป็นสิบสิบจออะไรแบบนี้แบบ แนะนำเลยตัวนี้ คนไม่รู้นะก็ไปซื้ออ่าตระกูลไอกันหมดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะก็ แล้วแต่นะแล้วแต่คนชอบนะครับ ก็พวก Xeon ก็ แรงพอตัวเหมือนกันนะครับก็คอเยอะเคลียร์ error ดีประมาณนี้ดีกว่า นี่หน้าตาของเครื่องเรานะครับก็ สวยมากๆเหมือนใหม่เลยอ่ะเพื่อนๆอืม อันนี้จะเป็นชุดน้ำปิดเนาะพัดลมแบบตัวใหญ่มากอืม ซี พี ยู ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Xeon เนาะ อันนี้จะเป็นพวก อ่าแรมนะครับ อี ซี ซี นะครับ เคลียร์ error แบบดีมากนะผมก็ใส่มาสามสิบสองกิกเลยอืมสามารถใส่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกไหมสำหรับอ่า Xeon นะครับ ตัวนี้เนาะแต่ว่าอ่ามันอยู่ที่งบของเราด้วยแหละว่าเราจะใส่เท่าไหร่นะ อันนี้อนาคตก็สามารถใส่เพิ่มได้นะครับ อันนี้จะเป็นอ่า จี ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ สามกิกเนาะ อันนี้ก็เป็นมือสองตัวนี้ นอกนั้นจะเป็นมือหนึ่งหมดเลยสำหรับอ่า ชุดน้ำปิด เมนบอร์ด อ่า supply ตัวนี้ก็เป็นมือหนึ่งนะ อืม พวก CPU อ่า แรม แล้วก็การ์ดจอจะเป็นมือสองนะครับ อืม ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่เอาการ์ดจอนะ ก็เครื่องนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะ อืม ก็ถ้าเอาเคสตัวนี้นะก็บวกอีก ห้าร้อย บาทนะครับ เพราะเคสตัวนี้จะมีแบบราคาหน่อยเนาะ เซรามิตัวแรกนะก็ เคสตัวนี้ก็แบบคล้ายๆแบบ Transformer Transformer หน่อยอะเท่ๆนะครับ ก็เมื่อก่อนคนนิยมมากเลย ก็ดีมากๆนะ แล้วสำหรับ ฮาร์ดดิสก์นะครับจะอยู่ด้านในนะ สีฟ้าๆนะครับ ก็เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ กิกนะ ก็สามารถ ลงเกม ลงวิดีโอตัดต่อได้เยอะแล้วนะ หรือว่าใครอยากจะเพิ่มเป็น ห้าร้อย กิก หนึ่งเทราไบต์นะ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ก็อยู่ที่งบของกระเป๋าของเราเนาะ แล้ว เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้นะ ก็ มีความเร็วมากกว่า ฮาร์ดดิสก์ทั่วไปนะ แบบเร็วมากๆเลย อืม ในการเปิดเครื่องนะครับ ในการทำงานเนาะ สามารถแบบ ใช้ได้แบบสบายๆเลยนะ อืม ก็ประมาณนี้นะ ก็ Xeon เนาะ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread นะครับ แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ก็ อี ซี ซี นะ สามสิบสอง กิกนะครับ ชุดน้ำ อืม จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิกนะ อืม อันนี้ก็มือหนึ่งหมดเลย ชุดนี้ มีแค่ ฮาร์ดดิสก์กับ CPU นะ ที่เป็นมือสองเนาะ ก็คุ้มอ่ะ โคตรคุ้มเลย ผมก็สามารถใช้ชุดนี้นะ ได้อีก สามถึงสี่ ปีเลยนะ เพราะว่าไม่ ไม่ได้มาเล่นเกมสมบุกสมบันอะไรนะ ก็เล่นเกมแบบเบาๆเนาะ อืม ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะ ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ เป็นคนที่ซื้อมาใช้ แล้วก็เอามารีวิวจริงๆนะครับเพื่อนๆนะ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไปลองต่อนะครับ แล้วก็ลองเล่นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็จะลอง test เกมนะครับ แรงๆให้ดูนะว่าเป็นไงบ้างนะสำหรับคอม หนึ่งหมื่น บาทนะ ก็จะเป็นพวก พับจี อ่า แล้วก็อ่า Dota A นะครับ อะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวหาเกมแรงๆ frame rate แบบนี้หน่อยเนาะ ลอง test ระบบดูนะว่าเป็นยังไงนะ โอเคครับ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับคอม หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้ก็ Xeon นะก็มีอะไรดีกว่าที่คิดนะครับ ใครที่อ่าไปอยู่กับตระกูลไอนะก็ลองหันมามองตัวนี้บ้างแล้วกันครับเพื่อนๆนะ ก็ราคาถูกกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ว่า CPU ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอ่าหลายปีแล้วเนาะสำหรับตัวเก่านะครับ แต่ว่าคอเยอะ thread เยอะนะครับ ใครที่ใช้คอมนานๆเป็นอาทิตย์นะครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์ ตัวนี้จะมีความเสถียรมากนะครับ เสถียรกว่าพวกตระกูล i มากเลย โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองต่อสายแล้วก็ มาลอง test ระบบกันนะครับ เป็นไงบ้าง โอเค ก็เดี๋ยวมาดูจุดเสียบกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนาะว่ามีอะไรมาให้บ้างนะ นี่ ก็จะมีแบบ standard เลย รูเสียบ เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ นี่ ที่เป็นแบบ pin เดิมนะครับ pin กลมๆเนาะก็เป็นสมัยแต่ดั้งแต่เดิมเลย แล้วก็จะมีอ่ะรูรู ยู เอส บี นะครับ มาให้ทั้งหมด แปด พอร์ตนะครับ อืม มีรูเสียบอินเทอร์เน็ตนะแลนเนาะมาให้หนึ่งรูนะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวก การ์ดเสียงต่างๆนะสำหรับไมค์อ่า แล้วก็เป็นลำโพง อืม อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรูการ์ดจอนะครับ ในการอ่าเสียบนะ เข้าเครื่องของเราเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เยี่ยมเลย ก็โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบนะครับสำหรับคอมเครื่องนี้เนาะ ในราคาประมาณหมื่นต้นๆนะเพื่อนๆนะ อืม Xeon เนาะ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread นะครับ แรมสามสิบหกกิกนะครับ SSD M.two นะครับ สองร้อยห้าสิบกิก อืม อ่ามาแล้ว โอเค เป็นการเปิดครั้งแรกนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับเพื่อนๆอ่า เข้า Windows แบบไวมากนะ โอ้ run แบบไวมากเพื่อนๆเห็นไหม ก็จะเห็นว่าเปิดเครื่องนี่ไม่ถึง สิบวินาทีดีเลยนะ เครื่องก็เปิดแล้วนะครับ แล้วเราจะเห็นว่า มี ไฟไฟไฟที่พัดลมเนี่ยครับ สีสันสวยงามนะเพื่อนๆดู เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะ อ่า นี่นี่ อันนี้เราจะเห็นว่า มีระบบน้ำครับของซึนามิด้วยนะ อืม ระบบน้ำก็มีอ่า แสงเหมือนกันนะเพื่อนๆสำหรับตัวนี้นะ ด้านหน้าก็จะมีพัดลมสองตัว สีแบบสวยมากๆเลย ใครที่แบบชอบแสงชอบสีนะครับ ไม่ผิดหวัง ก็เป็นคอมแบบ แต่งแบบ gaming นะ คอม gaming ไปเลย อืม ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจากนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบระบบนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ อุปกรณ์ที่ให้มาครบขนาดไหน เดี๋ยวต้องมาเช็คในระบบอีกทีนะครับว่า แรมครบไหม ฮาร์ดดิสก์ อ่า SSD M.two สองร้อยห้าสิบกิก อ่า เมนบอร์ดตรงตามสเปคหรือเปล่านะ แล้วก็อ่าพวก การ์ดจอ อ่า พวกอ่า supply นะ อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เช็คกันนะ ก็เดี๋ยวจะโหลดพวกเกมแรงๆนะ มาทดสอบระบบดูเนาะ พวก พับ จี นะครับ .A อ่า เกมที่แบบ frame rate จะจัดนะครับ อืม อะไรพวกเนี้ยเนาะ แล้วก็ทดสอบการปล่อยปล่อยบอทนะครับ หลายๆจอนะ แบบ คอเยอะเทรดเยอะ เปิดได้หลายจอจริงหรือเปล่านะครับ เคลียร์ error ได้ดีขนาดไหนนะ แล้วก็อ่าลองพูดตัดต่อหน่อยอะไรหน่อยนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะตัดต่อนะครับ เป็นคลิปคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะ ใครที่สนใจอ่ะซี Xeon อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูคลิปนี้นะครับเราจะเป็นคำตอบให้ทุกคนได้นะ อืม เผื่อประกอบการตัดสินใจนะ ใครกำลังมองอ่าหาคอมนะครับ ในราคาหลักหมื่นอยู่นะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย ราคาหนึ่งหมื่นนะครับ ตัวนี้ โอเค เคสสวยๆนะครับ จาก ซึนามินะครับ ตัวนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบระบบก็เดี๋ยวจะอัดให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เพื่อนประมาณนี้เลย ก็ตอนนี้ครับมาอยู่ในเกม .A สอง นะครับ เป็นเกมที่ทุกคนนะครับ นิยมมากๆเลย ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเนาะ เล่นตามเรื่องตำราไปแล้วกัน ให้ดู gameplay เฉยๆนะ อืม แต่เล่นน่ะ พอได้อยู่นะครับ แต่ว่ากากนะเพื่อนๆ อืม เมื่อก่อนเล่นฮอนอยู่เนาะ อืม ก็ถือว่าปรับสุดเลยแหละ ภาพแบบสวยมาก นี่ดู โอเค ก็เดี๋ยวเวลาอห้าห้านะครับ เป็นยังไงนะ กระตุกหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะ แต่เล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วนะ มันไม่กระตุกอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวขอเก็บเลเวลก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพาไปดูช็อตที่เขาออกกัน ก็มาดูจังหวะเล่นนะครับ เป็นยังไงบ้างนะนี่ ถือว่าโอเคเลย ไม่มีกระตุกนะ โอ้โห ไม่ไหว เราก็ไม่ไหวนะเพื่อนๆนะ เราก็จะเป็นไอ้นี่ด้วย ตัวถ่วงของเพื่อนด้วยนะ ผมเพิ่งอ่าหัดเล่นนะครับ เมื่อก่อนเล่นฮอนอยู่ ฮอนโดนปิดไปแล้วนะครับ ก็เลยย้ายมาเล่น .A นะ อืม ก็ภาพก็ดูแบบลื่นไหลเลย ไม่มีกระตุกนะครับ อันนี้ก็เล่นอยู่ในหมวดออนไลน์นะครับ ห้าห้า นี่ โอเค ถือว่าโอเคเลยสำหรับเครื่องราคาหนึ่งหมื่นเนาะ อืม อันนี้ก็เป็น Xeon นะ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread สิบหกกิก อ่า ฮาร์ดดิสก์ เอ็ม ดอท ทู นะ ก็แบบเร็วเข้าไปอีกนะครับเพื่อนๆ ถือว่าโอเคเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ .A เนาะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกสักเกมแล้วกัน แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์แบบเยอะๆเนาะ ว่าแรม อี ซี ซี เนี่ยมันดียังไงนะ มันเคลียร์ error มันแบบเสถียรขนาดไหนนะ อะไรแบบนี้เนาะ ก็เกมต่อไปนะครับที่จะ test ให้เพื่อนๆดูนะครับ นั่นก็คือ Tomb Raider อ่า เป็นเกมที่ดังมากนะ แล้วก็นำมาทำเป็นภาพยนตร์ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เป็นเกมตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ก็ถือว่าอ่าหลายปีแล้วล่ะ แต่ภาพสวยมาก ดูผมปรับสุดเลย โอ้โหไงไง นางเอกก็แบบแบบกำลังเจ็บตัวเลยนะอืม ก็ผมก็เล่นไว้แล้วนะครับ เป็นเกมแบบคล้ายๆแบบอ่าตะลุยด่านนะครับ ก็ค่อนข้างลื่นไหลเลย เนื้อเรื่องก็ดีมากนะสำหรับเกมนี้นะครับ อันนี้คือภาพปรับสุดเลยนะ ผมก็ใช้ CPU Xeon RAM สิบหกกิกนะครับ แล้วก็ การ์ดจอ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็เครื่องนี้ก็จบที่ หนึ่งหมื่น นะครับสำหรับเครื่องเปล่าเนาะใครที่เอาการ์ดจอเพิ่มก็เพิ่มไปนะครับ ตามที่เราต้องการนะว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทุกเกมจริงๆเลย โอ้ นางเอกนางเอก ผมรวมแล้วแบบเฉียวมาก คุ้มเลยอ่ะ อ่า คอมหมื่นเดียวนะเพื่อนๆ ถือว่า เฉียมว้าวเฉียมว้าว เร็วมากเลย มาพร้อมกับ เอ็ม ดอท ทู โอ้ นี่ รีบหรอก ถือว่าโอเคเลย ก็ประมาณนี้ก็เป็นเกมที่ผมชอบเล่นมาก แต่ยังไม่น็อกสักทีนะ เกมออกมาหลายปีแล้วก็เถอะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ เครื่องของผมเนาะ ก็เป็นคอมที่งบประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะ หรือว่าถ้ารวม อ่าการ์ดจอนะครับ ก็เพิ่มอีกนะ ประมาณ สองพัน สามพัน นะ ก็แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนๆนะครับ ว่าสู้ไหวเท่าไหร่เนาะ ก็เล่นได้ทุกเกมจริงๆเลย แต่ว่าจะรีวิวให้ดูอ่า ประมาณสามเกมนี่แหละ ที่จริงมันมีอ่า เกมเยอะแยะเลยนะ เครื่องผมเนี่ยก็โหลดมา เนี่ย ค่อนข้างเสถียรเลย อืม แล้วก็มี War Thunder นะ ก็เป็นเกมอ่า รบเสมือนจริงนะครับ ก็มีอ่า รถถัง แล้วก็ เครื่องบิน เรือนะครับ ในการรบกันเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยอะสำหรับสเปคคอมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาเปิดดูดีกว่าว่าอ่า จะเปิด เบราว์เซอร์ได้ประมาณไหนเนาะ นี่ลองเข้า YouTube ดู แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดแบบหลายๆหน้าจอเนาะ อ่า นี่นี่โอ้ไวมากไม่เห็นไหม คอมันเยอะ เขตมันเยอะ มันแบบทำงานไวมาก มันเสถียรมากเนี่ยเลย เปิดแบบ ใครจะซื้อไปปล่อยบอทนะ ผมแนะนำเลย เปิดได้ไม่รู้กี่จออย่างเงี้ย เอ้ย มันเสถียรมาก มันไวมาก อืม ก็ถือว่า คุ้มอ่ะหมื่นเดียวก็คุ้มเนาะก็เป็นอ่า ซี พี ยู ที่แบบ ใช้งาน มาหลายปีแล้วล่ะเออมันมันออกมาหลายปีแล้วนะสำหรับอ่า ซี พี ยู ตัวเนี้ยแต่ว่าเวอร์ชันใหม่ๆนี่ก็ก็มีนะครับ แต่ว่าผมมาใช้ตัวเก่าอยู่ตัวเก่าก็ถือว่าราคาถูกและดีมาก เล่นได้หมดนะเพื่อนๆอืมไม่ต้องกังวลเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คอมงบประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะเออก็เป็นคอมประกอบนะ ประกอบจากอ่า อะไรมือหนึ่งบ้างอะไรมือสองบ้างนะแต่ส่วนส่วนมากนี่จะเป็นอะไรมือหนึ่งหมดเลยอืมนี่เลื่อนให้ดูหน่อย ก็เป็นอะไรมือหนึ่งหมดเลย จะมีมือสองอยู่ไม่กี่ชิ้นเนาะก็จะมีพวก ซี พี ยู อ่าที่เป็นมือสองนะครับแล้วก็แรม อ่าแล้วก็การ์ดจอสามอย่างเท่านั้น นอกนั้นจะเป็นมือหนึ่งหมดเบิกใหม่หมด อืม ก็ถือว่าแรงมากนะก็ลองไป ประกอบการตัดสินใจนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยก็คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนอ่าก็แนะนำไว้เนาะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอมอยู่คอมเล่นเกม อ่าคอมตัดต่ออะไรแบบนี้เนาะหรือจะเปิดเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยใช้คอมนานๆนะเคลียร์ error แบบได้ดีมากนะสำหรับอ่า Xeon เนาะ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับก็ราคาไม่แพงนะก็ ก็มีดีเท่าตระกูล i แน่นอนนะก็ลองดูแล้วกันครับเพื่อนๆ เป็นการประกอบการตัดสินใจนะโอเคประมาณนี้แล้วกันก็คลิปนี้ครับเป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆในการทำคลิปต่อไปเนาะโอเค